สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กับพลอยที่นี่ค่ะกับ Mitsu Republic นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพลอยมีอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะนำเสนอแล้วก็แนะนำสำหรับแฟนเพจทุกท่านมากๆ เพราะว่าตัวนี้นะคะพิเศษจริงๆนอกเหนือจากความพิเศษที่ครบรอบ 60 ปีแล้วเนี่ย มีสีพิเศษนั่นก็คือสีแดงด้วยนะคะ จะเป็นรุ่นไหนนี่เลย เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ นอกจากคันสีแดงที่อยู่ข้างหลังพลอยตรงนี้นะคะ นี่คือ Mitsu นะคะ Xpander เนี่ยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะคะ บอกเลยค่ะว่าสำหรับใครนะคะที่ ชื่นชอบนะคะอะไรที่ค่อนข้างพิเศษนะคะรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่า รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีนะคะก็จะมีแค่สีเดียวด้วยนะคะนั่นก็คือสีแดงนะคะไม่ได้พิเศษแค่ในเรื่องของสีเท่านั้นค่ะในเรื่องของรูปโฉมนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะแบบฮาโลเจนนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะเป็นกระจังด้านหน้านะคะแบบ Advanced Dynamic โอ้โหนะคะใครที่ชอบความสปอร์ต ความเท่ความโฉบเฉี่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษเองสุภาพสตรีก็เองเนี่ยก็ต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อสักครู่นี้ไปชมด้านหน้ากันแล้วนะคะ คราวนี้เราจะลองมาดูด้านข้างนะคะของเจ้า Xpander ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าด้านหน้านะคะ มีความสวยงามโฉบเฉี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะในเรื่องของดีไซน์ล้อ เรามาพร้อมกับล้อแม็กนะคะขนาด 16 นิ้วด้วยกันนะคะ ซึ่งให้ความเท่แล้วก็ความตอบโจทย์นะคะกับทุกๆ สมรรถนะอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะในส่วนของด้านข้างยังมีโลโก้สัญลักษณ์เนี่ยฉลองครบรอบ 60 ปีอีกด้วย ว้าวนะคะ บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้พิเศษจริงๆนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันบ้างนะคะ บอกเลยค่ะว่าพิเศษไม่แพ้กันนะคะสำหรับด้านในตรงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเข้าไปนั่งนะขออนุญาตเข้าไปนั่งเลยนะคะ ขออนุญาตเข้ามาด้านในนะคะสำหรับ Xpander รุ่นนี้นะคะ มาดูที่ในส่วนของพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะคะเรียกว่าคุณสามารถควบคุมการทำงานหลาย ๆ อย่างได้จากพวงมาลัยนี้เลยนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องละสายตานะคะจากท้องถนนนะคะไม่ต้องปล่อยมือจากพวงมาลัยนะคะแล้วก็นะคะบนพวงมาลัย multi function นี้นะคะยังมีระบบ cruise control เรียกว่าเป็นระบบล็อกความเร็วนะคะบางทีที่เราขับขี่ทางไกลนะคะอาจจะเกิดการเมื่อยขานะคะโอ้นี่เลยบอกเลยว่าระบบนี้ตอบโจทย์แน่นอน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็น หน้าจอนะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้เลยนำเสนอมากๆนะสำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะเรามีเป็นช่องนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นรองรับการชาร์จแบบ wireless charge ว้าว อันนี้ต้องบอกว่าแปลกใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าปกติแล้วที่เราจะชาร์จโทรศัพท์ใช่ไหมคะเราก็ต้องเสียบสายแต่ว่ารุ่นนี้นะคะคุณสามารถวางลงไปได้เลย โอ้โห ถือว่าเจ๋งมากๆเลยค่ะ ไปชมด้านหน้ากันแล้วนะคะ ด้านหน้าด้านในดูแล้วไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เบาะหนังสีดำเนี่ยให้ความเท่ความสปอร์ตแล้วก็ภายในห้องโดยสารค่ะดิฉันนำเสนอมากๆ เพราะว่าเป็นรถยนต์แบบ 7 ที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งตอนแรกนะคะตอนกลางหรือว่าตอนหลังเนี่ยมีความนั่งสบายนะคะ เข่าไม่ติดเนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ ใครที่ อยากจะได้รถนะคะที่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะพลอยแนะนำเลยกับรุ่นนี้นะคะกับ Mitsu Xpander นะคะรุ่นพิเศษ 60 ปี เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร โอ้โหนะคะ ไปดูด้านหลังกันต่อเลยเพราะว่าอยากจะนำเสนอมากๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยเรื่องของดีไซน์ไม่ต้องพูดถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของไฟท้ายมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะ กระจกหลังเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูนะคะสำหรับภายในกันบ้าง ด้านหลังสุดตรงนี้นะคะเบาะสามารถ พับลงได้นะคะสำหรับใครที่อาจจะมีในเรื่องของ อุปกรณ์นะคะกระเป๋าเดินทางต่างๆ เวลาที่เราจะเดินทางนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถพับเบาะลงได้ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยบริเวณด้านในเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Xpander เนี่ยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรของเรานะคะถ้าเกิดคุณชอบและคันนี้คือคันที่ใช่ตอบโจทย์แล้วก็เรามีโปรโมชั่นดีๆค่ะ ที่อยากจะมานำเสนอแล้วก็มอบให้เฉพาะคุณนะคะดาวน์เริ่มต้นวันนี้นะคะแค่ 19,000 บาทเท่านั้น โอ้โห แล้วราคาเต็มบอกเลยค่ะว่าพิเศษมากๆนะคะ 870,000 บาท โอ้โห เป็นราคาที่แบบว่าเอื้อมถึงแน่นอนนะคะ แล้วโปรโมชั่นของเราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีโปรโมชั่นให้คุณเลือกนะ ไม่ว่าจะเป็น ดอกเบี้ย 0%นะคะ นาน 48 เดือน โอ้โห เรียกว่าโปรดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามผ่านทางแฟนเพจ Facebook นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทัก inbox ติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายทุกท่านค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ